มันไม่มีอะไรมากหรอกในชีวิตเรา ทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกสนุกกับมัน ความสนุกเนี่ยมันสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันมีความหมายมีความอิ่มไง
คุณจรวลีที่พูดว่าชีวิตเป็นเรื่องง่าย ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นเรื่องยากแสดงว่ามันผิด ขยายความอันนี้ให้ให้ท่านผู้ฟังได้ได้เข้าใจหน่อยครับ
หลายๆอย่างเราทำนี่มันยากมากมันเครียดมากมันเหนื่อยมาก
ครับ
อย่างผมมีเพื่อนเป็นข้าราชการหลายคนเนี่ย
ครับ
มันกลับมามันก็จะบ่นบ่นบ่นว่าโอ้เหนื่อยหน่ายมาก เหนื่อยกับการที่ต้องทำกับเจ้านายที่งี่เง่า เจ้านายที่มีแต่ ไม่ได้เรื่องอ่ะผมก็เลยบอกว่าแล้วไปทำทำไมโลกใบนี้มีอาชีพเต็มไปหมดเลยทำไมต้องไปจมอยู่กับตรงนั้น เนี่ยคือสิ่งที่ผมเห็นว่า ถ้ามันยากอย่าไปทำมันไม่มีอะไรมากหรอกในชีวิตเรา ทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกสนุกกับมัน ความสนุกเนี่ยมันสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันมีความหมายมีความอิ่มไง
คุณจรวลีที่พูดว่าชีวิตเป็นเรื่องง่าย ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นเรื่องยากแสดงว่ามันผิด ขยายความอันนี้ให้ให้ท่านผู้ฟังได้ได้เข้าใจหน่อยครับ
หลายๆอย่างเราทำนี่มันยากมากมันเครียดมากมันเหนื่อยมาก
ครับ
อย่างผมมีเพื่อนเป็นข้าราชการหลายคนเนี่ย
ครับ
มันกลับมามันก็จะบ่นบ่นบ่นว่าโอ้เหนื่อยหน่ายมาก เหนื่อยกับการที่ต้องทำกับเจ้านายที่งี่เง่า เจ้านายที่มีแต่ ไม่ได้เรื่องอ่ะผมก็เลยบอกว่าแล้วไปทำทำไมโลกใบนี้มีอาชีพเต็มไปหมดเลยทำไมต้องไปจมอยู่กับตรงนั้น เนี่ยคือสิ่งที่ผมเห็นว่า ถ้ามันยากอย่าไปทำ